ก่อนรับฟังธรรมะ ขอเชิญทุกท่านร่วมกดติดตาม กดถูกใจ และแสดงความคิดเห็น สาธุ ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้เรียบเรียงเนื้อหา หากมีส่วนใดไม่ถูกต้องตามหลักธรรม ผู้จัดทำขอน้อมรับด้วยความเคารพ และยินดีต่อการสนทนาแลกเปลี่ยนภาษาธรรมอย่างสุภาพเสมอ สาธุ
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ เคยลองจินตนาการดูไหมครับว่า การเดินทางที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของเรานั้น ไม่ใช่การเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งบนแผนที่โลก แต่คือการเดินทางของดวงจิต ที่เวียนว่ายอยู่ในกระแสแห่งกาลเวลาอันไกลโพ้น ยาวนานจนเราอาจลืมเลือนจุดเริ่มต้นไปแล้ว วันนี้ผมอยากจะพาทุกท่านย้อนอดีตกลับไปในห้วงเวลาที่โลกยังสงบร่มเย็นด้วยบารมีแห่งพระพุทธธรรม ในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระสุเมธพุทธเจ้า ซึ่งเป็นอดีตกาลที่ห่างไกลจากปัจจุบันของเราไปนานถึง 30,000 กัป ณ ดินแดนที่เปี่ยมด้วยศรัทธาแห่งนั้น มีมานพหนุ่มผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง ซึ่งการตัดสินใจอันยิ่งใหญ่ของเขาในวันนั้น ได้กลายเป็นหนึ่งในรากฐานสำคัญ ที่นำมาสู่การบังเกิดขึ้นของพระศาสดาองค์ปัจจุบันของเรา เรื่องราวของบุรุษหนุ่มผู้มีนามว่า อุตตรมาณพกำลังจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ครับ ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางข้ามกาลเวลาไปพร้อมกัน ด้วยจิตใจที่สงบและผ่อนคลายครับ
ร่มเงาแห่งพระพุทธธรรมในสมัยพระสุเมธพุทธเจ้า ในกาลนั้น โลกมนุษย์มีความเจริญรุ่งเรืองและเปี่ยมด้วยสันติสุข ประชาชนมีจิตใจที่อ่อนโยน ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม เพราะเป็นยุคสมัยที่บารมีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าพระสุเมธ แผ่ไพศาลไปทั่วทุกหนแห่ง พระสุเมธพุทธเจ้านั้น เดิมทีทรงเป็นพระราชกุมารแห่งกรุงสุทัศนะ ทรงพระนามว่าสุเมธกุมาร มีพระราชบิดาคือพระเจ้าสุทัตตะ และพระราชมารดาคือพระนางสุทัตตา แม้จะเพียบพร้อมด้วยราชสมบัติอันมหาศาล แต่พระองค์ก็ทรงเห็นแจ้งในความไม่เที่ยงแท้ของโลกิยสุข จึงตัดสินพระทัยสละราชสมบัติทั้งหมดออกผนวดบำเพ็ญเพียรจนได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุด พระองค์ทรงมีพระชนมายุยาวนานถึง 90,000 ปี ทรงมีพระวรกายสูงใหญ่ถึง 88 ศอก เปล่งประกายพระรัศมีงดงามอยู่เสมอ ดุจประทีปดวงใหญ่ที่ส่องสว่างนำทางสรรพสัตว์ให้พ้นจากความมืดมิดแห่งอวิชชา พระธรรมคำสอนของพระองค์นั้น เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง นำพาความสงบร่มเย็นมาสู่จิตใจของผู้ที่ได้รับฟังอย่างประมาณมิได้ ยุคสมัยของพระองค์จึงเป็นดั่งยุคทองแห่งคุณธรรม ที่ซึ่งผู้คนต่างขวนขวายในการสร้างบุญกุศล และแสวงหาหนทางแห่งการดับทุกข์ กำเนิดอุตตรมาณพหน่อเนื้อแห่งพระบรมโพธิสัตว์ ณ กรุงสุทัศนะอันเป็นที่ประทับของพระสุเมธพุทธเจ้านั่นเอง ได้มีมานพหนุ่มผู้หนึ่งถือกำเนิดขึ้นในตระกูลมหาเศรษฐี เขามีนามว่าอุตตรมาณพ ชีวิตของเขาเพียบพร้อมสมบูรณ์ทุกประการ มีรูปโฉมงดงาม มีสติปัญญาเฉียบแหลม และที่สำคัญคือ เขามีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลที่นับได้ถึง 80 โกฏิซึ่งเป็นจำนวนที่ยากจะจินตนาการได้ในยุคสมัยของเรา แต่สิ่งที่พิเศษยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติภายนอก คืออริยสัจที่อยู่ภายในจิตใจของเขา ท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่า อุตตรมาณพผู้นี้ แท้จริงแล้วหาใช่คนธรรมดาสามัญไม่ แต่ท่านคือพระบรมโพธิสัตว์ผู้ปรารถนาพระโพธิญาณอันยิ่งใหญ่ ท่านคือดวงจิตดวงเดียวกันกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรา คือพระโคตมะพุทธเจ้านั่นเอง ในภพชาตินั้น พระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติเป็นอุตตรมาณพเพื่อบำเพ็ญบารมีประการสำคัญให้เป็นเปี่ยม ท่านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ได้ลุ่มหลงมัวเมาไปกับกองทรัพย์สินอันมหาศาลนั้นเลย จิตใจของท่านเฝ้าครุ่นคิดถึงสัจธรรมของชีวิต และแสวงหาหนทางที่จะนำมาซึ่งประโยชน์สุขที่แท้จริงและยั่งยืน
เมื่อแสงธรรมส่องถึงใจ วันหนึ่ง อุตตรมาณพได้มีโอกาสสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระสุเมธพุทธเจ้าโดยตรง หรืออาจได้ยินกิตติศัพท์และคำสอนของพระองค์ที่เหล่าสาธุชนกล่าวขานกันทั่วทั้งพระนคร กระแสแห่งพระสัทธรรมนั้น เปรียบดังสายน้ำเย็นที่ชโลมลงบนดวงใจที่กำลังแสวงหาความสงบ ทันทีที่พระธรรมคำสอนสัมผัสสอดประสาทของท่าน ความสว่างไสวัยและความปีติปราโมทย์อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ก็พลันบังเกิดขึ้นในใจของอุตตรมาณพ ท่านได้เห็นภาพความจริงของชีวิตอย่างชัดเจนว่า ทรัพย์สมบัติที่ท่านมีอยู่นั้น แม้จะมากมายเพียงใด ก็เป็นเพียงของนอกกาย เป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน มีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ไม่สามารถติดตามตัวท่านไปในภพหน้าได้ และไม่สามารถมอบความสุขที่แท้จริงอันเป็นนิรันดร์ให้ได้เลย
ความศรัทธาเลื่อมใส หรือที่เรียกว่าปสาทะ ได้หยั่งรากลึกลงในใจของท่านอย่างมั่นคง ความรู้สึกยินดีในทรัพย์สมบัติที่เคยมี ได้แปลเปลี่ยนเป็นความปรารถนาที่จะสละทรัพย์นั้น เพื่อสร้างเป็นมหาทานบารมี ที่จะเกื้อหนุนต่อการเดินทางในสังสารวัฏของท่านต่อไป
มหาปณิธานแห่งการสละ การตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อดวงปัญญาได้ตื่นรู้ อุตตรมาณพจึงได้ทำการตัดสินใจครั้งสำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่าน ท่านใคร่ครวญว่า ทรัพย์สมบัติ 80 โกฏินี้ หากเราเก็บไว้ใช้สอยเพื่อปรนเปรอความสุขส่วนตน ก็คงจะหมดสิ้นไปในชาติหนึ่งๆเท่านั้น แต่หากเรานำทรัพย์ทั้งหมดนี้ไปถวายเป็นทานแด่พระพุทธเจ้า ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศของโลก พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์สาวก บุญกุศลที่เกิดขึ้นนั้นย่อมเป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐ ที่จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ และจะเป็นปัจจัยนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายอันสูงสุด คือพระโพธิญาณ ความคิดนี้ไม่ใช่ความคิดของคนทั่วไป ที่คิดจะทำบุญเพียงเพื่อหวังผลในปัจจุบัน แต่เป็นความคิดของมหาบุรุษผู้มองการไกลข้ามภพข้ามชาติ เป็นการตัดสินใจที่มาจากปัญญาและศรัทธาอันแรงกล้า ท่านไม่ได้คิดจะบริจาคเพียงแค่ส่วนหนึ่งส่วนใด แต่ท่านตั้งปณิธานว่าจะสละทั้งหมดที่ท่านมี ท่านจึงได้สั่งให้คนรับใช้เปิดคลังสมบัติทั้งหมด เตรียมการจัดแจงทรัพย์สินทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นทองคำ เงินตรา แก้วแหวนอัญมณี หรือข้าวของมีค่าใดๆก็ตาม เพื่อเตรียมการถวายมหาทานที่โลกจะต้องจารึกไว้ การสละครั้งนี้ไม่ได้มีความลังเลหรือความเสียดายเจือปนอยู่เลยแม้แต่น้อย จิตใจของท่านในขณะนั้นมีแต่ความเบิกบาน เปี่ยมด้วยความสุขและความปีติยินดี
มหาทานบารมีสะเทือนถึงไตรภพ จากนั้น อุตตรมาณพก็ได้เข้าไปกราบทูลนิมนต์ องค์สมเด็จพระสุเมธสมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระอรหันตสาวกอีกนับแสนรูป ให้ทรงรับภัตตาหารและมหาทานจากท่าน ตลอดระยะเวลา 7 วัน เมื่อถึงกำหนดวันถวายทานครั้งยิ่งใหญ่ บรรยากาศทั่วทั้งพระนครก็เต็มไปด้วยความโสมนัสยินดี อุตตรมาณพได้น้อมถวายภัตตาหารอันประณีตแด่หมู่สงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยความเคารพอย่างสูงสุด จากนั้น ท่านก็ได้ประกาศต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทรัพย์สมบัติทั้งหมดของข้าพระองค์ที่มีอยู่ 80 โกฏินี้ ข้าพระองค์ขอน้อมถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า และคณะสงฆ์ทั้งหมด เพื่อบูชาคุณแห่งพระรัตนตรัย ภาพของกองมหาสมบัติที่ถูกนำมากองไว้เบื้องหน้า ช่างเป็นภาพที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่า คือดวงใจของผู้ให้ อุตตรมาณพได้สละทรัพย์ทั้งหมดออกไปโดยไม่มีความอาลัยอาวรณ์แม้แต่น้อยนิด จิตของท่านในขณะนั้น บริสุทธิ์ผ่องใส ประกอบด้วยความสุขจากการให้โดยแท้จริง การกระทำของท่านในวันนั้น ได้ทำให้เหล่าเทวดาในสวงสวรรค์ต่างแซ่ซ้องสาธุการ แผ่นดินถึงกับสั่นสะเทือนหวั่นไหว เพื่อเป็นสักขีพยานในมหาทานบารมี ที่พระบรมโพธิสัตว์ได้ทรงบำเพ็ญให้เต็มเปี่ยมในครั้งนี้
พุทธพยากรณ์ วาจาสิทธิ์แห่งพระสุเมธพุทธเจ้า หลังจากที่อุตตรมาณพได้ถวายมหาทานอันยิ่งใหญ่แล้ว องค์สมเด็จพระสุเมธพุทธเจ้า ซึ่งทรงมีพระญาณอันหยั่งรู้อนาคตได้อย่างไม่จำกัด ได้ทรงเล็งทิพยาเนตรไปยังอนาคตการเบื้องหน้า ทรงเห็นถึงความปรารถนาอันยิ่งใหญ่และบารมีที่อุตตรมาณพได้สั่งสมมาอย่างยาวนาน ณ ท่ามกลางมหาสมาคมนั้น พระองค์จึงได้ทรงเปล่งพระสุรเสียงอันก้องกังวาน ประทานพุทธพยากรณ์แก่อุตตรมาณพมีความว่า ดูก่อนมานพ ในที่สุดแห่งกาลเวลา 30,000 กัปนับจากนี้ไป ท่านจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในภัทรกัป ทรงพระนามว่า พระโคตมพุทธเจ้า โคตมบุตดา วินาทีที่พระพุทธวาจาสิทธิ์นี้เปล่งออกมา ความปิติปราโมทย์ก็ได้แผ่ซ่านไปทั่วทั้งสมาคม ไม่เพียงแต่อุตตรมาณพเท่านั้นที่เปี่ยมล้นด้วยความสุขใจ แต่เหล่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลายที่ได้ยินพุทธพยากรณ์นั้น ต่างก็พากันชื่นชมยินดี และตั้งความปรารถนาที่จะได้เกิดมาพบพระศาสนาของพระโคตมพุทธเจ้าในอนาคต นี่คือการยืนยันครั้งสำคัญ บนเส้นทางแห่งการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ว่า ความเพียรพยายามของท่านนั้นไม่ได้สูญเปล่า และจะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายอันสูงสุดได้อย่างแน่นอน
สู่ร่มกาสาวพัสตร์เส้นทางแห่งการบำเพ็ญเพียร เมื่อได้รับพุทธพยากรณ์อันเป็นดั่งการรับรองถึงอนาคตที่แน่นอนแล้ว อุตตรมาณพก็ตระหนักว่า หนทางข้างหน้าที่เหลืออยู่ คือการบำเพ็ญบารมีที่ยังขาดอยู่ให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ เมื่อท่านได้สละทรัพย์สมบัติภายนอกไปจนหมดสิ้นแล้ว ก็ไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นเครื่องผูกมัดท่านไว้กับโลกแห่งฆราวาสได้อีกต่อไป ท่านจึงตัดสินใจสละเพศฆราวาสอันวุ่นวาย ก้มลงกราบแทบเบื้องพระบาทของพระสุเมธพุทธเจ้า ทูลขออุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ก็ทรงประทานอนุญาตด้วยความเมตตา เมื่อได้ครองผ้ากาสาวพัสตร์อันเป็นธงชัยของพระอรหันต์แล้ว พระอุตระก็ได้ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ท่านออกจาริกไปในที่ต่างๆ เพื่อปฏิบัติสมณธรรม บำเพ็ญสมาธิภาวนา และเจริญวิปัสสนาปัญญาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ชีวิตในเพศบรรพชิตของท่านนั้น เป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลส และสั่งสมบารมี10ประการ หรือที่เรียกว่าทศบารมีให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ไปจนถึงอุเบกขาบารมี การออกบวชในครั้งนี้จึงเป็นการยกระดับการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ ให้เข้มข้นและสูงส่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
การเดินทางที่ยาวนานในสังสารวัฏ ท่านผู้ฟังครับ แม้ว่าพระอุตระจะได้บวชและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนหมดสิ้นอายุไขในชาตินั้น แต่การเดินทางของพระโพธิสัตว์ยังไม่จบสิ้น พุทธพยากรณ์ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า ท่านจะต้องใช้เวลาอีกถึง 30,000 กัปกว่าที่บารมีจะเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ หลังจากสิ้นชีพจากภพชาติที่เป็นพระอุตระแล้ว ดวงจิตของพระโพธิสัตว์ก็ได้เวียนว่ายตายเกิดไปในภพภูมิต่างๆ อีกนับครั้งไม่ถ้วน บางชาติก็เกิดเป็นมนุษย์ เป็นกษัตริย์ เป็นเศรษฐี เป็นคนยากจน หรือแม้กระทั่งเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เช่นพญาวานร พญาช้าง พญานาค เป็นต้น แต่ไม่ว่าจะเสวยพระชาติเป็นสิ่งใดก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงคือ มหาปณิธานที่จะรื้อถอนสรรพสัตว์ออกจากกองทุกข์ ในทุกๆชาติ พระองค์จะทรงขวนขวายในการสร้างบารมีอยู่เสมอ ทรงบำเพ็ญทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาอย่างไม่ย่อท้อ บางครั้งก็ต้องเสียสละทรัพย์ อวัยวะ หรือแม้กระทั่งชีวิตของตนเอง เพื่อบำเพ็ญบารมีให้ถึงที่สุด การเดินทางอันแสนยาวนานและยากลำบากนี้ คือเครื่องพิสูจน์ถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นยิ่งใหญ่ และความเพียรพยายามอันน่าอัศจรรย์ของพระองค์ ก่อนที่จะมาถึงพระชาติสุดท้าย และตรัสรู้เป็นพระโคตมพุทธเจ้า พระศาสดาของพวกเราทุกคน
คติธรรมจากเรื่องราว พลังแห่งการให้และศรัทธา เรื่องราวของอุตตรมาณพในยุคของพระสุเมธพุทธเจ้า ได้มอบบทเรียนและคติธรรมอันล้ำค่าแก่พวกเราทุกคนครับ ประการแรกคือการเห็นถึงความไม่เที่ยงแท้ของทรัพย์สินเงินทอง อุตตรมาณพมีทรัพย์ถึง 80 โกฏิแต่ท่านเลือกสละทั้งหมดเพื่อแลกกับอริยทรัพย์ คือบุญกุศล ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่จะติดตามเราไปได้ข้ามภพข้ามชาติ ประการที่สองคือพลังอันยิ่งใหญ่ของศรัทธา ศรัทธาที่บริสุทธิ์ ประกอบด้วยปัญญา สามารถผลักดันให้เราทำสิ่งอันยิ่งใหญ่ได้ เหมือนอุตตรมาณพที่มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าจนกลายเป็นมหาทาน ประการที่ 3 คืออานิสงส์ของการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน การให้ที่บริสุทธิ์มิใช่เพื่อหวังรวยหรือผลประโยชน์ส่วนตน แต่เพื่อบูชาคุณธรรม และขจัดความตระหนี่จากใจ ย่อมก่อให้เกิดบุญกุศลอันไพศาล และความสุขใจที่ประเมินค่ามิได้ และที่สำคัญที่สุด คือความวิริยะอุตสาหะของพระบรมโพธิสัตว์ การเดินทางสู่การเป็นพระพุทธเจ้าต้องใช้เวลายาวนาน และอาศัยความเพียรอย่างสูงยิ่ง เรื่องราวนี้จึงเป็นกำลังใจแก่ผู้ที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความดี ว่าอย่าได้ย่อท้อต่ออุปสรรค เพียงเรามีความตั้งใจในการสร้างกุศล และพัฒนาจิตใจ สักวันหนึ่ง ก็ย่อมถึงจุดหมายที่ตั้งไว้สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการไตร่ตรองในธรรม และพบความสงบร่มเย็นในจิตใจ สวัสดีครับ